ครับ สวัสดีครับ ยามเช้าครับ มื้อนี้ก็จะมายามเบ็ดแล้วครับ ยามเบ็ดเพียกเบ็ดใหญ่ครับ ใส่เบ็ดใหญ่ไว้ครับ มื้อวานบ่ได้มายามเลยครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ใส่เบ็ดเพียกเบ็ดลาวนั่นแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขี่เฮือนี่แหละครับ เฮือยางนี่ครับ เฮ็ดเอายางสองเส้นครับ มาใส่แล้วมามัดใส่กันครับ ก็ขี่ดีอยู่ครับพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้อง แนมไปทางพุ้นครับ คือหยังขาวๆ ครับ คือสิแม่นปลาบ่ครับ สิถืกบ่ครับ แนมมาแต่ไกลก็เห็นขาวๆ อยู่ครับ โอ้ ถืกตัวพี่น้อง โอ้ย คือยังตายครับ คือยังฟูอ่างลางอยู่นี่ครับ ครับ นี่ มาใส่ มาถืกอยู่ข้างครับ สงสัยสิถืกตั้งแต่เว็นพุ้นครับพี่น้อง บ่ได้มายามเลยครับพี่น้อง มายามตอนเช้า มันฟูอยู่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ ก็ยืนเบิ่งแต่เทิงโคกนั่นละครับ คิดว่ามันบ่ถืกครับ นี่ แล้วจะได้หูตายครับ ครับเนาะ ได้หูตายนั่น หลุดละ โอ้ น้อง ตายจะวันเนาครับพี่น้อง นี่ ครับ โอ้ย ไปเฮ็ดหยังได้ บ่ได้เลยครับ มันตึงนะครับนี่ เสียดายเด้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันตึงแฮงแล้วครับ ใส่เบ็ดเพียกเบ็ดลาวครับ ใส่ไว้แต่มื้อวานเพิ่นแล้วครับ ตอนนั้นแลงก็บ่ได้มาเสียบเหยื่ออีกครับ ถ้าได้มาเสียบเหยื่อตอนแลงก็สิได้เห็นอยู่ครับ ตายจะว่าตึงจะว่าเน่าครับพี่น้อง เสียดายเนาะ นี่ กินบ่ได้เลยพี่น้องนี่ เลือดไหลเลือดสาเลยครับ สิเอาไปเฮ็ดหยังนี่พี่น้อง เน่าแฮงครับ มันตึง คิดว่าแต่มันบ่ถืกครับพี่น้อง ธรรมดาครับว่ามันถืก มันจะเห็นยืนเบิ่งบ่ต้องได้ลงมาดอกครับ ก็ยืนเบิ่งแต่ทางโคกก็เห็นแหละครับ คันมันถืกเสือกกับมันคือ สิตกครับ ก็ต้องเห็นมันดิ้นมัน ลอยอยู่ครับ อันนี้มันอยู่ทางฝั่งครับเลาะฝั่งแล้วเลยแนมบ่ฮู้เสียดายเสียไปแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง เออ เฮ้ยตายว่าบวม เออ ถือแต่ได้กลางเว้นเด้คือ เออได้มาย่ำ มาตั้งพี่ก็บ่ถือแล้วครับนี่ บ่ถือบ่ถือตั้งพี่ถือตัวเดียวล่ะต้นปานเนาซั่น ก็เพียงเดียวเท่านี้แหละพี่น้อง มาตั้งพี่ก็บ่ถือแล้วครับถือตัวเดียวปานเนา มันลักถือบ่ฮู้ แล้วแล้ว หมดแล้วครับพี่น้อง จบแล้ว บ่ถือ อีกดอก ก็ไปเบิ่งเพิ่นยามรอบอีกก่อนครับ ต่อ ก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วครับน้ำหนองครับ มาเบิ่งเพิ่นยามรอบอีก มันสิมานบ่นี่ครับรอบ เงียบเลยพี่น้องเงียบเอาว่า ปลาบ่ถึกรอบเลยมื้อนี้ โอ้น้ำเขาปั้นทางใต้เลยเด้ บางหันน้ำมันไหลลง
ผู้ใดปั่น
<coughs> เขาปั้นชาวบ้านเขาเนาะ ครับ ว่าบ่มานครับมื้อนี้
เออคือมิดซีรี
มีไผใดเลย บ่มี
ตอบหน่อย
ไปตอง ซองกับกระปูตัวนี้
ไอ้บ่ถือ
ปลามัน อิ่มน้ำแล้ว
แม่นบ่
มันเล่นลายมือถือลายมือแล้ว นิดหน่อยก็พยายามไปแล้ว
นี่เลย វាសង្កំចុកនោះ
ถึกอโด
លៀងដេ
ถึกบ่
នេះទីលី
มิดซีรีส์เห็นไหม บืนเต
มันหนักมวย
มันหนักมวย
นี่ไปคือว่าข่อยใส่ลายไปทางมันตกมันคือได้มาทางมันออก
มาแม่นบ่
แม่นว่ะข่อยเคยใส่แต่ไปทางมันตกได้ ฮะ
ได้
ใส่มาทางมันตกเหลือน้อยมันใส่หมดก็
ยายน้อยได้ปากกาตัวหนึ่ง
ต้องปากกาตัวหนึ่งคือ
ตัวใหญ่เติบ
นี่
ไตรตึเจริญเฮ้ยนู้
เจริญเลยนี่แบบปั๊มน้ำตึกไม่ได้เนาะ
ไตรเด็กกลาไปเปรี้ยวตามตึ
เออ
ตึทำไมไม่ก็เลื่อนนะ
เออ
รถเจียให้ ยามเบ็ดยามหลอบกันแล้วล่ะครับ ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อ จะมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง อีสานบ้านโนนหากินหายากนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงมีความสุขหลายๆเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ตาชัยมนดีก็มาแล้วครับ อันนี้เฮือไปจำตำแหน่งเพิ่นครับ
ปะไม่ได้เนื้อดูมันสะเลย บ่อยู่ตัวนี้